อัตลักษณ์สารพัดพลังพิเศษที่เปลี่ยนคนธรรมดาให้กลายเป็นอะไรสักอย่างที่จะไปในทางที่ดีหรือในทางที่ร้าย Hero หรือ villain เดี๋ยวคลิปนี้เราจะมาดูอัตลักษณ์ทั้งหมดของนักเรียน UA ห้อง A กันนะครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Shinobi69 คลิปนี้ผมตั้งใจทำขึ้นมาเพื่อที่จะตอบรับกับกระแส My Hero Academia การ์ตูนอีกเรื่องหนึ่งที่ผมชอบมากๆ ที่ก็เพิ่งจะได้จบลงไปเมื่อสัปดาห์ที่แล้วครับ แล้วก็เหมือนจะเห็นแวบๆนะครับ ว่ามีน้องๆคนดูช่องเราเนี่ยอยากจะให้ผมลองจัดอันดับอัตลักษณ์ที่โกงที่สุดในเรื่อง My Hero Academia เข้ามากันด้วย ซึ่งก็เป็นความคิดที่น่าสนใจมากๆเลยครับ ยังไงเดี๋ยวผมขอไปศึกษาข้อมูลเพิ่มเติมก่อนนะครับ เดี๋ยวผมจะกลับมาทำให้ได้ดูกัน ขอเพียงแค่คุณผู้ชมกดติดตามช่องของเราไว้ ที่สำคัญเลยก็คือการกดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งแจ้งเตือน และคอมเมนต์ครับ ซึ่งสิ่งนี้ก็จะเป็นการช่วยให้ YouTube แนะนำคลิปของผม ให้ไปขึ้นฟีดของผู้ติดตามใหม่ๆ จะได้มีคนเห็นคลิปของผมเยอะๆ มีคนเห็นคลิปของผมเพิ่มมากขึ้น เพียงเท่านี้ก็จะเป็นการช่วยเหลือช่องของเรา Shinobi69 ให้สามารถสร้างคอนเทนต์ดีๆต่อไปได้แล้วล่ะครับ แล้วก็อย่าลืมไปติดตามช่อง Movie Level 2 ช่อง YouTube ที่เราจะมาพูดคุยในเรื่องของภาพยนตร์และซีรีส์ด้วยนะครับ ตอนนี้ก็อัพคลิปกันแบบรัวๆเลย ถ้าพร้อมกันแล้วแล้วก็เราไปดูเรื่องราวอัตลักษณ์ของนักเรียนห้อง A ในเรื่อง My Hero Academia กันก่อนเลยก็แล้วกันนะครับ อัตลักษณ์คืออะไร อัตลักษณ์ภายในเรื่อง My Hero Academia ไม่ได้มีระบุไว้อย่างแน่ชัดครับว่ามีต้นกำเนิดหรือเกิดขึ้นมาได้อย่างไร รู้แค่เพียงว่าที่แรกที่มีการพบเห็นผู้ที่มีพลังพิเศษคนแรกของโลก ก็คือที่เมืองฉิงชิ่งประเทศจีน โดยจะมีคนพบเห็นเป็นเด็กทารกแรกเกิด ที่สามารถเปล่งแสงออกมาจากร่างกายได้ สร้างความแตกตื่นให้กับผู้คนที่ได้พบเห็นเป็นอย่างมากครับ แต่แปลกใจกันได้เพียงแค่ไม่นานครับ เพราะหลังจากนั้นก็มีการค้นพบผู้คนอีกมากมายที่มีพลังพิเศษที่แตกต่างกันออกไปใช้เวลาเพียงไม่นานครับ โลกก็ได้ยอมรับสิ่งแปลกใหม่นี้อย่างรวดเร็ว และเฉยชากับมันไปในที่สุด และสิ่งนี้ก็เป็นจุดเริ่มต้นของความวุ่นวายที่กำลังจะเกิดขึ้นครับ เกิดเป็นความโกลาหลวุ่นวายไปทั่วโลก เพราะมีคนลุกขึ้นมาใช้พลังพิเศษที่ตนได้มาในทางที่ไม่ดี เกิดเป็นเหล่าวายร้าย หรือวิลเลนก่ออาชญากรรมแพร่ระบาดไปทั่วทุกมุมโลก และทางรัฐบาลก็ไม่สามารถแก้ไขเรื่องราวเหล่านี้ได้อย่างทันท่วงที เหล่าประชาชนผู้ที่มีพลังพิเศษ จึงสวมชุดออกปฏิบัติการปราบปรามเหล่าร้าย ราวกับหลุดออกมาจากการ์ตูน และไม่นานนัก อาชีพ Hero ก็ได้รับการยอมรับจากประชาชนและรัฐบาลมาจนถึงปัจจุบันครับ และนี่ก็จะเป็นเรื่องราวปฐมบทของเด็กชายคนหนึ่ง ที่กำลังจะก้าวขึ้นไปเป็น Hero อันดับหนึ่งของโลกครับ ต่อไปเราไปดูเหล่านักเรียนจากสถาบัน UA ห้อง A กันเลยก็แล้วกันครับ เริ่มต้นที่อัตลักษณ์ One for All ผู้ครอบครองก็คือมิโดริยะ อิซึกุ One for All ก็จะเป็นอัตลักษณ์ที่ผสมผสานอัตลักษณ์2อย่างเข้าไว้ด้วยกัน นั่นก็คืออัตลักษณ์สะสมพลัง และอัตลักษณ์ส่งต่อพลังครับ ที่ผู้ครอบครอง One for All ก็จะส่งต่อกันมาถึงมิโดริยะที่เป็นรุ่นที่ 9 แล้ว ซึ่งทำให้ภายในร่างกายของมิโดริยะมีอัตลักษณ์รวมกันถึง 8 อย่างด้วยกันครับ ไม่ว่าจะเป็นแส้ดำที่สามารถยึดจับพันธนาการศัตรูได้ เปลี่ยนแปลงความเร็ว ระเบิดพลัง อย่างรู้ถึงอันตราย สร้างม่านควัน ล่องลอยเป็นการเคลื่อนที่ไปในอากาศได้ครับโดยพลังพื้นฐานของ One for All ก็จะทำให้ผู้ครอบครองเพิ่มพลังทางร่างกายมีพลังเพิ่มขึ้นยกสิ่งของที่มีน้ำหนักมากกว่าตัวเองได้สบายๆส่งผลให้สามารถโจมตีคู่ต่อสู้ได้แบบหนักหน่วงใช้แรงขากระโดดเคลื่อนที่อย่างรวดเร็วได้นอกจากนี้ยังสามารถใช้แรงกายสร้างคลื่นประทะใส่เป้าหมายไม่ว่าจะเป็นจากแขนหรือปลายนิ้วเป็นพลังที่ต้องอาศัยชั่วโมงบินและการฝึกฝนอย่างหนักหน่วงจึงจะสามารถควบคุม One for All ได้อย่างชำนาญเพราะถ้าใช้ One for All แบบมัวๆร่างกายอาจจะรับไม่ไหวจนฉีกขาดเสียหายได้ครับ อัตลักษณ์ระเบิดผู้ครอบครองก็คือบาคุโกคัตสึกิพลังนี้บาคุโกจะสะสมเหงื่อที่ขับออกมาจากร่างกายที่ก็จะเป็นสสารที่เหมือนกับไนโตรกลีเซอรีนเพื่อปล่อยออกไปเป็นระเบิดที่มีพลังทำลายล้างสูงไม่ต่างจากระเบิดจริงๆเลยครับที่ความสามารถของมันก็จะขึ้นอยู่กับปริมาณของเหงื่อที่สะสมเอาไว้โดยบาคุโกก็จะมีอุปกรณ์ที่ใช้สะสมเหงื่อที่ปลอกแขนเมื่อดึงสลักออกมาก็จะปลดปล่อยพลังระเบิดออกมาอย่างมหาศาลถ้าระเบิดจากฝ่ามือนี้ยังสามารถทำให้บาคุโกสามารถเคลื่อนที่ไปในอากาศได้สร้างการเคลื่อนไหวแบบประหลาดที่ไม่สามารถคาดเดาการเคลื่อนไหวได้เลยครับนอกจากนี้ที่ชุดของบาคุโกยังติดตั้งอุปกรณ์สเตเพนเซอร์อุปกรณ์ยิงจรวดหลายลำกล้องที่จะยิงกระสุนจากเหงื่อที่สะสมไว้นับไม่ถ้วนใส่เป้าหมายสร้างความเสียหายได้เป็นวงกว้างเลยล่ะครับ อัตลักษณ์ Zero Gravity ผู้ครอบครองก็คืออุรารากะโอซาโกะผลของพลังนี้จะส่งผลให้นิ้วมือทั้ง10ของอุรารากะมีลักษณะเป็นเหมือนกับปุ่มเนื้อสิ่งของทุกอย่างที่เธอสัมผัสจะไม่มีผลกับแรงดึงดูดแรงโน้มถ่วงของโลกและส่งผลให้ไม่มีน้ำหนักจนสามารถลอยไปในอากาศได้ครับนอกจากนั้นพลังนี้ยังมีผลกับร่างกายของมนุษย์ทั่วไปหรือใช้กับตัวของเธอเองได้ด้วยครับโดยอุรารากะจะสามารถครีเอทีฟใช้พลังนี้ได้อย่างหลากหลายไม่ว่าจะเป็นการทำให้สิ่งของลอยไปเหนือหัวและทิ้งมันลงใส่ศัตรูใช้กับสัมภาระและจูงมันเคลื่อนที่ลอยไปในอากาศได้ทำให้ไม่ต้องออกแรงยกใช้พลังกับตัวเองเพื่อที่จะสามารถเคลื่อนที่ไปในอากาศได้หรือ support พวกพ้องส่งพวกเขาขึ้นที่สูงได้อย่างรวดเร็วและเมื่อเธอทำการประสานมือพลังนี้ก็จะถูกคลายออกครับเป็นพลังที่ดูจะสะดวกสบายจริงๆแต่ในช่วงแรกๆที่อุรารากะยังไม่ชำนาญในการใช้พลังนี้ถ้าเธอใช้พลังนี้ไปมากๆเธอก็จะมีอาการคลื่นไส้จนอาเจียนออกมาครับ อัตลักษณ์เครื่องยนต์ผู้ครอบครองก็คืออีดาเทนยะผมบอกได้เลยว่าคนที่เป็นโรคกลัวรูจะต้องไม่ถูกใจสิ่งนี้แน่ๆครับเพราะเจ้าของอัตลักษณ์นี้อย่างอีดะเขาจะมีท่อไอเสียงอกออกมาจากน่องทั้งสองข้างโดยมันจะทำหน้าที่เป็นเหมือนกับท่อไอเสียของรถยนต์ที่จะปล่อยควันที่เกิดจากการเผาไหม้พลังงานในร่างกายส่งผลให้อีดะสามารถเคลื่อนที่ได้ด้วยความเร็วที่ก็จะสามารถเคลื่อนที่ด้วยความเร็วเสียงและยังสามารถเพิ่มความเร็วขึ้นไปได้อีกเรื่อยๆจนศัตรูมองตามกันแทบไม่ทันเลยล่ะครับซึ่งมันก็น่าจะเป็นอวัยวะที่เหมือนกับเล็บเราจะเห็นว่าตัวของอีดาเนี่ยสามารถดึงมันออกได้เพราะเขาต้องการที่จะฝึกฝนการใช้พลังของตัวเองโดยไม่พึ่งท่อไอเสียนี้ครับ อัตลักษณ์ครึ่งร้อนครึ่งเย็น ผู้ครอบครองก็คือโทโดโรกิโซโตะครับ โซโตะครับ เขาเป็นตัวละครที่เกิดมาพร้อมกับความสามารถที่มากกว่าคนอื่นๆทั่วไป เรียกได้ว่าเป็นคนพิเศษ ในหมู่คนพิเศษเลยก็ว่าได้ โดยความที่เกิดมาพร้อมกับอัตลักษณ์ถึง2อย่าง ด้านร่างกายซีกขวาครับ จะสามารถแช่แข็งทุกสิ่งทุกอย่างที่เขาสัมผัส สร้างธารน้ำแข็งขนาดยักษ์ เปลี่ยนให้มันเป็นรูปทรงต่างๆก็ได้ เพื่อใช้ประโยชน์ในด้านต่างๆครับและทางด้านร่างกายซีกซ้าย ที่จะสามารถปลดปล่อยเปลวไฟความร้อนสูงออกมาแผดเผาทำลายเป้าหมายครับ ที่ตัวของโซโตะจะใช้ในการโจมตีซะเป็นส่วนใหญ่ โดยความลับของพลังทั้งสองในคนเดียวนี้ ก็เกิดจากการที่ตัวของเอนเดเวอร์หรือโทโดโรกิเอนจิพ่อของโซโตะเขาต้องการที่จะสร้างผู้ที่มีพลังพิเศษที่เหนือกว่า allmight จึงได้ทำการแต่งงานกับฮิมุระเร หญิงสาวจากตระกูลเก่าแก่ที่มีความโดดเด่นด้านอัตลักษณ์น้ำแข็งทั้งคู่มีลูกด้วยกันถึง3คนครับ กว่าจะออกมาเป็นโซโตะลูกชายคนที่4ที่มีอัตลักษณ์ทั้งร้อนและเย็นตามที่ตัวของเอนจิต้องการครับ อัตลักษณ์กบผู้ครอบครองก็คืออาซุยซึยุสาวน้อยน่ารักที่มีรูปร่างหน้าตาที่เหมือนกับกบครับความสามารถของเธอนั้นก็คือการทำทุกอย่างได้เหมือนกับกบเลยเช่นกระโดดสูงเกาะกำแพงได้ว่ายน้ำได้เร็วมากๆเรียกได้ว่าเธอเป็น Hero ที่สามารถเคลื่อนที่ใต้น้ำได้ดีที่สุดของห้องเลยก็ว่าได้นอกจากนี้ร่างกายของเธอยังสามารถปรับตัวให้เข้ากับสภาพแวดล้อมพื้นที่โดยรอบกลมกลืนไปกับสภาพแวดล้อมจนยากที่จะสังเกตได้เห็นด้วยตาเปล่าครับทำภารกิจ stealth ได้สบายๆเลยสามารถควักกระเพาะของตัวเองออกมาล้างข้างนอกได้หลั่งสารเหลวที่มีฤทธิ์เป็นกรดอ่อนทำให้เป้าหมายรู้สึกแสบๆคันๆและส่งกลิ่นรบกวนประสาทการดมกลิ่นของเป้าหมายได้ครับที่สำคัญเลยก็คือเธอมีลิ้นที่ยาวมากจนสามารถยืดออกมาได้กว่า 20 เมตรแถมยังเป็นลิ้นที่แข็งแกร่งเป็นพิเศษเลยด้วยโดยส่วนมากแล้วซือยุจังเนี่ยจะใช้มันช่วยเหลือเพื่อนๆในการ support ช่วยในการหลบหลีกให้กับพวกพ้องของเธอครับ อัตลักษณ์หนึบหนับผู้ครอบครองก็คือมิเนตะมิโนรุครับมิเนตะจะสามารถสร้างบอลออกมาจากหัวได้ยิ่งเขาฝึกฝนมากขึ้นเท่าไหร่จำนวนที่สร้างออกมาได้มันก็จะทวีคูณขึ้นไปเรื่อยๆด้วยครับโดยไอ้เจ้าความสามารถของลูกบอลนี้มันก็ไม่ได้ธรรมดาเลยครับมันจะสามารถยึดติดกับทุกสิ่งทุกอย่างที่มันสัมผัสโดนได้ไม่ว่าจะเป็นสิ่งของหรือสิ่งมีชีวิตที่ก็จะต้องใช้เวลาเป็นวันครับกว่าจะสามารถดึงมันออกได้แต่เมื่อมันมาอยู่ในมือของมิเนตะมันก็จะไม่ติดกับตัวของเขาแต่อย่างใดครับแต่มันจะมีสถานะเป็นลูกบอลเด้งดึงธรรมดาธรรมดาทั่วไปที่ตัวของมิเนตะจะสามารถใช้ประโยชน์จากมันได้ในการเคลื่อนที่ด้วยการเด้งตัวเองอย่างรวดเร็วอย่างไม่น่าเชื่อครับเมื่อนำไปติดตั้งในตำแหน่งต่างๆบนสนามต่อสู้นอกจากนี้มิเนตะยังสามารถสร้างสรรค์วิธีการใช้บอลนี้ได้อย่างมากมายเลยอีกด้วยครับเช่นนำมาต่อกันใช้เป็นแส้กวัดแกว่งเพื่อปัดป้องการโจมตีของเป้าหมายหรือนำไปติดกับแผ่นเหล็กใช้เพื่อดูดซับแรงกระแทกจากการโจมตีของคู่ต่อสู้ได้ดีเลยด้วยครับ อัตลักษณ์สร้างสรรค์ ผู้ครอบครองก็คือยาโอโยโรสุโมโมะ โมโมะสามารถใช้ร่างกายของเธอสร้างสรรค์สิ่งของที่มีอยู่จริงบนโลกออกมาใช้ได้ทุกชนิด ขอเพียงแค่ผ่านเงื่อนไขในการสร้างก็คือ เธอจะต้องเข้าใจถึงสูตรโครงสร้างของวัตถุชิ้นนั้นๆ จนไปถึงระดับของโมเลกุลเสียก่อน เธอจึงจำเป็นที่จะต้องพกหนังสือสูตรติดตัวเอาไว้อยู่เสมอๆครับ เพื่อที่จะใช้เปิดดูในเวลาคับขัน จะได้สร้างสิ่งของที่สามารถแก้ไขสถานการณ์ออกมาได้ในช่วงแรกๆ เธอจะสามารถสร้างออกมาได้เพียงแค่ของง่ายๆ ที่ไม่ได้มีองค์ประกอบซับซ้อนอะไรมากมายครับ เช่นดาบ กระบอง ผ้าคลุมกันไฟฟ้า แล้วก็จะเริ่มมีพวกระเบิดแสง เครื่องใช้ไฟฟ้าอย่างลำโพง ปืนใหญ่ตามมาเรื่อยๆครับ อาจจะดูเป็นอัตลักษณ์ที่สร้างของธรรมดาๆทั่วไปออกมาต่อสู้ แต่เมื่อมาอยู่ในมือของนักวางแผนอย่างโมโมะ เธอก็สามารถใช้มันวางกลยุทธ์ ตอบโต้ศัตรูของเธอได้อย่างร้ายกาจเลยทีเดียวครับ อัตลักษณ์แข็งตัว ผู้ครอบครองก็คือคิริชิมะเอจิโร่ อัตลักษณ์นี้จะเปลี่ยนร่างกายของเอจิโร่ให้แข็งยิ่งกว่าหิน ที่เราก็จะเห็นได้จากการที่เขาเข้าไปซัดกับผู้ที่ใช้อัตลักษณ์เหล็กที่จะเป็นสสารที่มีความยืดหยุ่นกว่าได้อย่างสูสี แน่นอนว่าในการป้องกันก็ยังสามารถทำออกมาได้ดีเช่นกันครับ แล้วก็จะเป็นจุดแข็งของพลังนี้เลยด้วย นอกจากนี้เอจิโร่ยังมีขั้นที่ 2 ที่จะสามารถทำให้ร่างกายของเขาแข็งยิ่งขึ้นได้อีกด้วย ที่มีชื่อว่า Unbreakable ร่างกายที่ไม่มีวันแตกสลาย ทนทานต่อการโจมตีที่รุนแรง เช่นท่าไม้ตายของศัตรู ท่านี้จะทำให้รูปลักษณ์ของเอจิโร่ดูเหมือนกับหินผามากขึ้นไปอีกครับ แต่ปัญหาในช่วงแรกของท่านี้ มันจะทำให้ตัวของเอจิโร่คงสภาพนี้อยู่ได้เพียงแค่ 30 วินาทีเท่านั้น แต่หลังจากการฝึกซ้อมอย่างหนักหน่วง เขาก็สามารถคงสภาพนี้ไว้ได้นานขึ้นตามลำดับครับ อัตลักษณ์ earphone jack ผู้ครอบครองก็คือจิโร่เคียวกะ ลักษณะพิเศษทางร่างกายของเคียวกะจังจะอยู่ที่ติ่งหูครับ ที่จะสามารถยืดหดได้ และตรงที่ส่วนปลายจะมีหัวแจ็ค 3.5 เพื่อประสานพลังเข้ากับวัตถุต่างๆ เช่นสามารถเสียบสายแจ็คเข้ากับลำโพง สร้างคลื่นเสียงที่จะส่งความถี่ที่ส่งผ่านเสียงหัวใจของเธอออกไปปั่นป่วนเป้าหมาย ทำให้เป้าหมายหมดสติไปได้ เมื่อเสียบสายแจ็คเข้ากับเครื่องขยายเสียงขนาดเล็กที่ติดอยู่ที่มือทั้งสองข้าง มันก็จะเกิดเป็นแผ่นดินไหว ที่จะสามารถทำให้ชั้นผิวดินเกิดความปั่นป่วน ตอบโต้การโจมตีที่มาจากใต้พื้นดินได้ ในด้านการสอดแนมนั้น เธอก็สามารถทำออกมาได้ดีครับ โดยเธอจะใช้สายแจ็คเสียบไปที่กำแพง มันจะทำให้เธอสามารถได้ยินเสียงจากฝั่งตรงข้ามได้อย่างชัดเจน หรือเสียบไปที่พื้น มันก็จะทำให้เธอสามารถได้ยินเสียงฝีเท้า ระบุตำแหน่งของเป้าหมายได้อย่างชัดเจน ความสามารถที่โดดเด่นในการ support นี้ทำให้เคียวกะเป็นตัวละครที่สำคัญที่สุดในทีมคนหนึ่งเลยก็ว่าได้ครับ อัตลักษณ์ Electrification ผู้ครอบครองก็คือคามินาริเดนกิ เดนกิครับ เขาจะสามารถปล่อยกระแสไฟฟ้าออกมาจากร่างกายได้เหมือนกับปลาไหลไฟฟ้า ที่จะปล่อยออกมาได้เป็นวงกว้าง และไม่สามารถควบคุม หรือล็อกเป้าหมายรายบุคคลได้ จุดอ่อนของเดนกิเลยก็คือ หากฝืนปล่อยกระแสไฟฟ้าออกมาจนมากเกินไป สมองของเขาก็จะโดนไฟฟ้าช็อตจนทำให้เขาอยู่ในสภาพเอ๋อไม่สามารถทำอะไรได้จนในเวลาต่อมาเนี่ยเดนกิก็ได้รับความช่วยเหลือจากฮัตสึเมะใหม่นักเรียนดีเด่นจากห้องแลบวิทยาการประจำโรงเรียน UA เป็นผู้พัฒนาเครื่องยิงอุปกรณ์เหนี่ยวนำไฟฟ้าให้ที่มันจะช่วยให้เขาเนี่ยสามารถโจมตีศัตรูได้เป็นเส้นตรงหรือสามารถโจมตีแบบหลายเป้าหมายได้ในคราวเดียวด้วยโหมดไดรอัลทำให้ไม่พลาดไปโดนพวกเดียวกันอีกต่อไปครับแต่จุดอ่อนของเขาอีกอย่างหนึ่งเลยก็คือระยะในการโจมตีที่สั้นโดยจะสามารถโจมตีได้ไกลไม่เกิน10 เมตรครับการต่อสู้ของเดนกิจึงจำเป็นที่จะต้องใช้หัวคิดมากกว่าปกติหลายเท่าเลยครับ อัตลักษณ์ Dark Shadow ผู้ครอบครองก็คือโทโคยามิฟูมิคังเงะครับเขาสามารถสื่อสารกับเงาของตัวเองและออกคำสั่งให้เงานี้ออกไปทำตามที่เขาต้องการได้ทุกอย่างตั้งแต่หยิบจับสิ่งของไปยันต่อสู้กับศัตรูจุดอ่อนของอัตลักษณ์นี้ก็คือแสงครับแต่เกิดว่าอยู่ในที่แสงเยอะ Dark Shadow ก็จะอ่อนแอลงเป็นอย่างมากแต่ในทางกลับกันครับเมื่ออยู่ในสถานที่ที่มีแสงน้อยหรือไม่มีแสงเลยเช่นวันเดือนดับ Dark Shadow ก็จะมีพลังที่มหาศาลจนตัวของเจ้าของอย่างมิฟุคังเงะไม่สามารถควบคุมได้เลยหรือเรียกว่า Dark Shadow ในโหมดคลั่งที่เขาจะโจมตีผู้คนแบบไม่เลือกหน้าไม่ว่าจะเป็นมิตรหรือศัตรูนั่นเองครับนอกจากนี้มิฟุคังเงะยังสามารถฝึกฝนจนสามารถผสานร่างเข้ากับ Dark Shadow ได้ทำให้เขาสามารถต่อสู้ไปพร้อมกับ Dark Shadow และมีสไตล์การเคลื่อนที่ที่มากขึ้นทั้งการกระโดดที่สูงขึ้นหรือการบินในอากาศก็สามารถทำได้เช่นกันครับเรียกว่าท่าเทวดาทมิฬตกสวรรค์ครับแหม่สุดยอดชื่อท่าจริง อัตลักษณ์กรดผู้ครอบครองก็คืออาชิโดะมีนะมีนะเธอจะสร้างกรดออกมาจากร่างกายโดยที่สามารถควบคุมความเข้มของกรดที่สร้างออกมาได้เขวี้ยงปาสาดใส่เป้าหมายเป็นการโจมตีจากระยะไกลและยังสามารถสร้างกำแพงกรดขึ้นมาเพื่อป้องกันการโจมตีทางกายภาพได้ด้วยแต่ในทางตรงกันข้ามกับตัวของเธอครับกรดเหล่านี้มันก็เปรียบเสมือนกับน้ำเปล่าที่ไม่ส่งผลอะไรต่อร่างกายของเธอเลยนอกจากจะเปียกเท่านั้นครับซึ่งในตอนต้นเรื่องครับเธอก็จะสามารถทำได้เพียงแค่ปล่อยกรดออกมาที่ฝ่ามือและหลังเท้าเท่านั้นแต่ในภายหลังที่มีนะได้มีการฝึกฝนเธอก็สามารถปลดปล่อยกรดออกมาปกคลุมไปทั่วทั้งร่างกายของเธอที่ก็จะเป็นความเหนียวขั้นแม็กซ์เพิ่มอาณาเขตทำลายล้างของเธอให้มากขึ้นที่เรียกว่าท่า Acid Man นอกจากจะใช้ละลายวัตถุต่างๆที่สัมผัสโดนแล้วมีนะยังสามารถดัดแปลงกรดของเธอให้เอามาใช้ปกคลุมบริเวณฝ่าเท้าให้เกิดความลื่นเมื่อนำมาบวกกับทักษะทางกีฬาที่คล่องแคล่วของเธอแล้วก็จะเกิดเป็นความลื่นที่ใช้ไถลไปกับพื้นเหมือนกับตอนเล่นโรลเลอร์เบลดเพิ่มความเร็วในการเคลื่อนที่ได้หลายเท่าเลยล่ะครับ อัตลักษณ์อวัยวะจำลองผู้ครอบครองก็คือโชจิเมโซอัตลักษณ์สาย support ต่อสู้ระยะประชิดโดยร่างกายของโซจิจะมีความพิเศษมากกว่าคนทั่วไปครับนั่นก็คือเขาจะมีอวัยวะที่เหมือนกับแขนทั้งหมด4ข้างเชื่อมต่อกับแขนของเขาด้วยพังผืดที่มีความแข็งแกร่งจนสามารถใช้ป้องกันการโจมตีของศัตรูได้และแขนพวกนี้ยังสามารถเปลี่ยนแปลงแตกหน่ออวัยวะของตัวเองออกมาเพื่อใช้ประโยชน์ได้ไม่ว่าจะเป็นการสอดแนมผ่านการงอกดวงตาออกไปดู สอดส่องเป้าหมาย งอกหูออกไปดักฟังเสียงการสนทนาของฝ่ายตรงข้าม ที่ใช้การได้เป็นอย่างดีครับ และเปลี่ยนเป็นแขนมาช่วยใช้ในการหยิบจับสิ่งของที่ต้องใช้แรงเยอะๆ ที่ก็จะสามารถงอกแขนออกมาได้เพิ่มถึง 20 แขนเลยด้วย ถึงแม้สำหรับผมนี่อาจจะเป็นอัตลักษณ์ที่ดูอีไปสักหน่อย แต่ตัวของโชจิก็เป็นประโยชน์ต่อเพื่อนๆเป็นอย่างมากครับ ใช้พลิกแพลงสถานการณ์ให้เป็นฝ่ายได้เปรียบมานับครั้งไม่ถ้วนแล้วเลยด้วย อัตลักษณ์เลเซอร์ ผู้ครอบครองก็คืออาโอยามะยูงะ ความสามารถของตัวละครตัวนี้มีความเท่มากๆครับ เพราะเขาจะสามารถยิงเลเซอร์ออกไปใส่เป้าหมายได้ครับ แต่ว่ามันจะเป็นการยิงออกไปจากสะดือนะ พอได้ยินแบบนี้แล้วเนี่ยหมดเลยใช่ไหมครับความเท่แหมมันก็นิดนึงอะนะ แต่เจ้าแสงเลเซอร์นี้ยังสามารถทำอย่างอื่นได้อีกด้วยครับ เช่นดันตัวของเขาให้เคลื่อนที่ไปข้างหน้าได้อย่างรวดเร็ว และใช้เป็นสัญญาณรวมพลได้อีกด้วยแต่ข้อเสียในช่วงแรกของพลังนี้ คือเมื่อใช้เลเซอร์ไปมากจนเกินขีดจำกัด ผู้ใช้อย่างตัวของอาโอยามะ ก็จะเกิดอาการปวดท้องขึ้นมาจนไม่สามารถขยับตัวได้ โดยในภายหลังอาโอยามะเขาแก้ไขจุดอ่อนนี้ พร้อมเพิ่มท่าไม้ตายด้วยการยิงลำแสงออกมาเป็นรูปแบบใหม่ ยิงออกมาแบบกระจาย เหมือนกับดาวตก และสร้างดาบลำแสงออกมาใช้ฟาดฟันเป้าหมายได้อย่างรุนแรงเลยอีกด้วยครับ อัตลักษณ์ล่องหน ผู้ครอบครองก็คือฮังงาคุเระโทรุ พลังนี้จะทำให้ตัวของโทรุจังสามารถล่องหนหายตัวได้ ทำให้เธอสามารถแฝงตัวเข้าไปในพื้นที่หวงห้าม ยากที่จะถูกพบเห็น หรือลอบเข้าไปโจมตีเป้าหมายโดยที่ไม่ทำให้พวกเขารู้ตัว และด้วยความที่เธอเป็นคนขี้อายครับ ตลอดทั้งเรื่อง เราจึงจะได้เห็นว่าเธอไม่ปรากฏตัวจริงออกมาให้ใครในเรื่องได้เห็นเลยครับ กว่าที่เราจะได้เห็นและรับรู้ถึงใบหน้าที่แท้จริงของเธอ นั่นก็ปาไปท้ายๆเรื่องแล้วครับ นอกจากการล่องหนหายตัวของเธอแล้ว เธอยังสามารถเป็นกระจกรวมแสง ทั้งแสงจากดวงอาทิตย์ และแสงจากหลอดไฟทั่วไป ฉายไปยังเป้าหมาย รวมถึงหักเหแสงเลเซอร์ได้ทุกชนิดเลยอีกด้วยครับ เรียกได้ว่าเธอเนี่ยเป็นศัตรูตัวร้ายของเหล่าผู้ใช้อาวุธหลักเป็นเลเซอร์เลยก็ว่าได้ครับ อัตลักษณ์หาง ผู้ครอบครองก็คือโอจิโร่มาชิราโอะหางอันใหญ่โตของโอชิโร่คุงเป็นหนึ่งในอัตลักษณ์ที่ดูจะจืดจางที่สุดภายในเรื่องเลยก็ว่าได้ครับ ด้วยความที่นอกจากหางก็ไม่มีอะไรแล้ว มันทำให้ตัวของโอจิโร่คุงเกิดความรู้สึกที่กดดันตัวเองครับ เขาจึงได้ฝึกฝนตัวเองอย่างหนัก จนสามารถใช้หางของตัวเองได้อย่างชำนาญ ไม่ว่าจะเป็นการใช้ควบคู่ไปกับทักษะการต่อสู้ระยะประชิด ที่ก็จะใช้หางได้อย่างคล่องแคล่ว เหมือนกับแขนข้างที่ 3 เลย แถมยังมีกล้ามเนื้อที่ทรงพลังมากๆ จนสามารถใช้หางหยิบจับ ทรงตัวอยู่บนท่อ ใช้คนของเหลวที่มีความหนาแน่นสูง เพื่อเอาตัวรอดออกมาจากการถูกดูดนั้นได้ และผิวหนังบริเวณหางยังมีความแข็งแกร่ง จนสามารถใช้ป้องกันการโจมตีของศัตรูได้ด้วยครับ อัตลักษณ์เทป ผู้ครอบครองก็คือเซโรฮันตะ เขาจะสามารถสร้างเทปกาวกระดาษที่มีความยืดหยุ่น เหนียว ทนทาน ออกมาจากร่างกายแล้วปล่อยออกไปจากข้อศอกทั้งสองข้างของเขา เพื่อใช้ประโยชน์ต่างๆได้อย่างมากมายครับ ไม่ว่าจะเป็นการรัดพันธนาการคู่ต่อสู้ เชื่อมต่อสิ่งของ สิ่งปลูกสร้าง สร้างอาณาเขตเทปกาวของตัวเองที่จะทำให้คู่ต่อสู้ของเขาเนี่ยเคลื่อนไหวได้อย่างยากลำบากมากขึ้น นอกจากนี้ยังสามารถใช้ในการเคลื่อนที่ได้เป็นอย่างดีเลยล่ะครับ โดยการปล่อยเทปกาวออกไปยึดจับกับวัตถุที่อยู่สูงกว่าตัวเอง เช่นเสาไฟ หรือตึกราบ้านช่อง และเหวี่ยงตัวเองไปในอากาศ เคลื่อนที่อยู่เหนือสิ่งกีดขวาง เป็นการเคลื่อนที่ที่สามารถทำให้เขามีความเร็วเป็นระดับต้นๆในห้องเลยก็ว่าได้ครับ อัตลักษณ์เปลี่ยนน้ำตาลในร่างกายเพื่อเพิ่มพลัง ผู้ครอบครองก็คือซาโตะคิริโดะ อัตลักษณ์ของซาโตะก็จะมีการทำงานที่ง่ายๆครับ คือการเปลี่ยนน้ำตาลจากอาหารที่กินเข้าไปให้กลายเป็นพลังงาน เพื่อเพิ่มมวลกล้ามเนื้อ และพละกำลังทางร่างกายให้เหนือกว่าคนทั่วไปได้อย่างมหาศาลครับ โดยต้นกำเนิดของพลังนี้ก็จะเป็นอะไรที่ทำให้ใครหลายๆคนต้องอิจฉาครับ เพราะตัวของซาโตะเนี่ยเขาจำเป็นที่จะต้องกินขนมหวานเข้าไปในปริมาณที่มหาศาลต่อวัน เช่นเค้กหรือน้ำหวาน เพื่อที่จะเปลี่ยนมันให้กลายเป็นพลังงานในการใช้อัตลักษณ์ ส่งผลให้ในบางครั้ง ตัวของซาโต้ก็จำเป็นที่จะต้องลงมือทำขนมหวานเหล่านี้ด้วยตัวเอง เป็นไลฟ์สไตล์ที่สาวๆหลายคนก็น่าจะชื่นชอบกันใช่ไหมล่ะครับ ซึ่งพลังของซาโต้ในช่วงแรกๆเนี่ย เขาก็จะทำได้เพียงแค่การทำลายคอนกรีตแผ่นใหญ่ๆเท่านั้น แต่ในช่วงหลังๆ พลังของเขาก็สามารถทำลายแท่งเหล็กขนาดใหญ่ได้เลยนะครับ อัตลักษณ์สื่อสารกับสัตว์ ผู้ครอบครองก็คือโกดะโคจิ โกดะเขาเกิดมามีรูปร่างที่เหมือนกับก้อนหินครับ แต่ทว่านิสัยของเขากลับตรงกันข้ามกับรูปลักษณ์หน้าตา คือก็จะเป็นคนที่อ่อนโยนครับ ความสามารถในการสื่อสารกับสัตว์ของเขาได้นั้น ก็จะเป็นประโยชน์ในการตรวจจับสอดแนมเป็นอย่างมากครับ ไม่ว่าจะเป็นการคุยกับนกทำให้พวกนกบินไปสอดส่อง ค้นหา และระบุตำแหน่งของเป้าหมาย โกดะเขาเป็นคนที่ขี้กลัวแมลงมากครับ แต่พอเขาก้าวผ่านความกลัวนั้นมาได้ มันก็จะทำให้เขาสามารถปลดล็อกพลังใหม่ นั่นก็คือการสื่อสารกับเหล่าแมลง เพื่อใช้พวกเขาไปช่วยก่อกวนศัตรูได้ด้วย ซึ่งหลายๆคนเนี่ยก็จะไม่ชอบแมลงกันใช่ไหมล่ะครับ ผมเองก็เป็นหนึ่งในนั้น ซึ่งถ้าเจอการโจมตีจากแมลงแบบนี้แล้วก็ ผมคงขนลุกชูชัน เสียสมาธิสุดๆไปเลยแน่ๆครับ มาถึงวันที่ผมลงคลิปนี้ไปการ์ตูนเรื่อง My Hero Academia ก็คงได้จบบริบูรณ์ไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วล่ะครับ ผมได้รู้จักกับการ์ตูนเรื่องนี้จากเพื่อนซี้คนหนึ่ง ช่วงที่เรียนมหาลัยปี 2016 นู่นเลยล่ะครับ เป็นช่วงเวลาที่ภาพยนตร์ฮีโร่เฟื่องฟู และบูมแบบสุดๆ แล้วมันก็เป็นช่วงเวลาที่ผม down จากชีวิตประจำวันแบบสุดๆ ด้วยเช่นกันครับทำให้เราเนี่ยอยากที่จะออกตามหาตัวเองอีกครั้ง ตอนนั้นผมอยากที่จะเป็นนัก cast เกมครับคำว่านายเองก็สามารถเป็นฮีโร่ได้ มันก็ Impact และ relate กับผมในช่วงนั้นเอามากๆ ผมพยายามเปิดช่องทำ YouTube cast เกมอยู่ช่วงหนึ่ง แต่มันก็ไม่ประสบความสำเร็จอะไรหรอกนะครับ ทำให้ผมทำทำเลิกเลิกแบบนั้นอยู่หลายครั้ง จนได้มาสำเร็จเอาที่ช่อง Shinobi69 ในปี 2022 นี่เองครับแหมเป็นยูทูบเบอร์ป้ายแดงนะทำให้ผมรู้สึกว่าถ้าเราไม่ยอมแพ้แบบมิโดริยะอิซึกุ เรียนรู้ ผิดพลาด ล้มเหลว ปรับปรุงแก้ไข เราก็จะสำเร็จได้ในสักวันหนึ่งครับ แต่ผมเองก็แอบเสียใจอยู่เหมือนกันครับ ที่ผมเนี่ยน่าจะเจอสูตรการทำ YouTube แบบนี้ตั้งแต่สมัยเรียนที่มหาลัยในช่วงที่ผมอายุยังน้อย ยังมีความคิดสร้างสรรค์อัดแน่นอยู่เต็มหัวครับ มาประสบความสำเร็จเอาตอนที่อายุเยอะแบบนี้ มันก็ทำให้ผมรู้สึกเซ็งๆอยู่เหมือนกัน ที่เล่าอะไรแบบนี้ออกมาเนี่ย ผมก็เพียงแค่อยากจะเป็นกำลังใจให้กับน้องๆครับ น้องๆที่กำลังตามหาตัวเองอยู่ ตามหาความชอบ หาสูตรความสำเร็จในแบบฉบับของตัวเองให้เจอครับ ยิ่งเร็วก็ยิ่งดีนะ สุดท้ายนี้ถึงแม้ว่า My Hero จะจบลงไป แต่คนไม่จบครับ ถ้าอยากให้เราทำคลิปอะไรเกี่ยวกับ My Hero Academia ก็สามารถคอมเมนต์กันเข้ามาได้เลยนะ แต่ผมก็ขอให้ช่วยกันกดไลค์กดแชร์ คอมเมนต์คลิปนี้กันให้หน่อยนะครับ ผมจะได้มีกำลังใจทำต่อ แบบในคลิปเป็นเทนนี่ก็ไม่โอเคเท่าไหร่ครับ มีคนขอให้ทำต่อเยอะมาก ซึ่งผมเองอ่ะก็อยากจะทำต่อไปนะครับ เปิดซีรีส์ใหม่ออกมาขนาดนี้แล้ว แต่ยอดวิวมันยังหลักพันอยู่เลยนะครับ ผมรับไม่ค่อยได้จริงๆ <laughs> ยังไงก็ช่วยกันกดปุ่ม Subscribe กดไลค์ กดแชร์ และกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันเอาไว้ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดการอัปเดตคลิปใหม่ๆ และเป็นกำลังใจให้พวกเรา Shinobi69 สามารถสร้างผลงานดีๆแบบนี้กันต่อไปด้วยนะครับ หรือถ้าอยากจะสนับสนุนพวกเราเนี่ย ก็สามารถสมัครเป็น Membership หรือ Super Thanks กันเข้ามาได้ ผมก็จะมีอีโมจิปั่นๆแบบนี้ ให้เพื่อนๆได้เอาไปใช้คอมเมนต์ในช่องของเราด้วย แล้วก็อย่าลืมช่อง Movie Level 2 นะครับ เป็นอีกช่องหนึ่งที่ผมตั้งใจหาข้อมูลมาเล่ามากๆ สุดท้ายนี้ขอบคุณที่รับชมกันจนจบ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ